ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา พบกันวัดนะฮะ ก็จะมาตอบคำถามนะครับ พี่ๆหลายคนเลยนะฮะที่แอดไลน์กันเข้ามานะครับ เขาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องโมซ่านะครับว่า โมซ่าเนี่ย คุณประโยชน์ของเขาเนี่ย มันใช้กับอะไรได้มั่ง นะครับ โมซ่าเนี่ยนะครับใช้กับได้ทั้ง <coughs> ผมจะยกตัวอย่างเลยง่ายๆนะฮะ หนึ่งเลย อ้อยสอง ไม่ว่าจะข้าวโพดแล้วก็นาข้าวพืชผักสวนครัวนะครับพวกปลูกแตงกวาถั่วฝักยาว นะครับฝรั่งก็คือผลไม้อะไรต่างๆพวกมะม่วงอะไรเงี้ย ก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับ ฟักเขียวอะไร ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยใช้ได้หมดคือบวบเบิบอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ โมซ่าเนี่ยนะครับ การันตีเลยนะฮะว่าใช้ได้ผลนะฮะ นะครับ เอาแบบ 100% เลยดีกว่าผมให้ 90% ที่ผมใช้มา โมซ่าเนี่ยจะเป็นช่วยในเรื่องใหญ่ด้วยยาวด้วยนะครับ นะฮะโมซ่านี่ ผมยอมรับเลยว่า ของเขาดีจริงๆผมไม่ได้เป็นตัวแทนหรือ <laughs> อะไรเกี่ยวกับเรื่องขายยาของเขานะเขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมเวลาทำคลิปนะครับ ต้องบอกตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือผมใช้มาทีแรกผมไม่รู้หรอก พอดีพวกกันเขาเคยใช้กันมาหลายปีแล้ว มันมีโมซ่ากับโมวันนะครับแต่หลักๆเลยผมจะใช้โมซ่า นะครับ พวกก็ฉีด พวกผักพืชผักสวนครัวแล้วมันได้ผล ฉีดถั่วฝักยาวแล้วมันอวบ ฉีดพวกมะเขือเทศเงี้ยลูกมันใหญ่อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พวกแมลงพวกหนอนพวก แมลงวันสีทองอ่ะไม่ค่อยเจาะ ผมก็เลยเอ๊ะลองไปซื้อมาใช้ดูมั่งนะครับ กล่องไม่ใหญ่นะฮะกล่องสี่เหลี่ยมๆประมาณเท่านี้นะครับ บรรจุอยู่1เม็ดนะครับ เม็ดหนึ่ง200กว่าบาทนะครับ เม็ดหนึ่งแบ่งได้4ส่วน ส่วนหนึ่งนะครับผสมน้ำได้50ลิตรเท่ากับ1เม็ดเนี่ยผสมน้ำได้200ลิตรนะครับ อยากให้เพื่อนๆไปลองใช้ดูครับ ดีจริงฮะเห็นผลจริงครับ จริงๆฮะ คุณประโยชน์ของเขานี่เกินราคาฮะแล้ว ผมมาลองใช้ดูตั้งแต่นั้นมาผมก็ใช้มาตลอดเลย นะครับไม่ได้เปลี่ยนไปตัวอื่นเลยนะครับ มีโมซ่านะฮะหลักๆเลยที่ผมใช้ก็คือมีโมซ่านะฮะแล้วก็มี อาโมเล่แค่นั้นเองฮะ อาโมเล่ที่ผมฉีดเนี่ยก็คือ เราจะไม่ฉีดช่วงอ้อย6เดือนนะ อาโมเล่เนี่ยฉีดช่วงนี้ได้ฮะอ้อย3เดือนครึ่ง4เดือน5เดือน ฉีดไปเลยนะครับลำเขาจะเขียวยอดเขาจะเขียว คือแบบงามยังเห็นได้ชัดนะครับ นะฮะลองไปใช้กันดูนะฮะ นะครับ ฉีดได้ทุกชนิดครับไม่ต้องกลัวฮะว่า จะมีผลเสียนะครับฉีดอะโมเล่มีแต่ผลดีนะครับ เพื่อนๆลองไปสัมผัสกันดูก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดใครไปลองใช้ดูแล้ว ถ้าเกิดมันดียังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกทีนะครับ นะฮะสำหรับผมมาเป็นลูกค้าเขามาหลายปีแล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆแนะนำมาเพื่อนๆก็ปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ย นะครับแล้วเขาก็ซื้อมานะครับแต่ถ้าเกิดเรายกกล่องเลยกล่องใหญ่มันจะอยู่ที่พันเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะ กล่องใหญ่อะแต่ถ้าเกิดแค่กล่องเล็กกล่องเดียวอะถ้าเกิดเราทำไม่เยอะ2ไร่ไร่2ไร่3ไร่อย่างเงี้ยฉีดสบาย นะครับฉีดสบายเลยนะครับแล้วประหยัด ต้นทุนเราด้วยนะครับ แล้วเห็นผลด้วยนะครับจาก 100% นะผมให้ 90% นะฮะเท่าที่ผมใช้มานะ แล้วก็ตัวยาที่ผมพูดไปทั้งหมดเลย นะครับเพื่อนๆลองไปเลือกใช้ดูนะครับ ได้ผลทุกตัว นะครับ สารอาหารเขามีเยอะมากนะครับ เชื้อรานี่แทบจะไม่มีเลยนะฮะถ้าเกิดฉีดไปนะครับ ลองดูนะครับ ที่ผลผลิตเยอะๆได้เยอะๆก็ ใช้โมซ่านะครับที่ใช้โมซ่ากันอยู่ นะครับได้ผลผลิตเกินคาดนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองไปใช้กันดูนะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆลำอย่างนี้นะยังไม่ค่อยเกลี้ยงนะ เดี๋ยวผมจะฉีดอะโมเล่ อะโมเล่ และลำจะไม่สีอย่างนี้นะลำจะออกเป็นสีเขียวเลย ออกเป็นสีเขียวเลยและลำเขาจะเกลี้ยงมาก แล้วพอเขาสีเหลืองนะถ้าเกิดลำกลายเป็นสีเหลืองนะ ลำเขาจะเงาแวบเลย แต่ผมเตือนไว้อย่างหนึ่งนะเพื่อนๆอย่าไปฉีดช่วงอ้อย6 เดือนนะ อย่าไปฉีดช่วงอ้อยที่เราใกล้จะตัดนะ เพราะว่ามันจะไม่เหลือง มันจะเขียว เขียวตามยอดเลย เขียวแล้วก็พุ่ง นะครับ เขียวแล้วก็พุ่ง เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ใครอยากรู้ว่าโมซ่ามันเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพหน้าปกไว้ หน้าคลิปแล้วกัน ให้เพื่อนๆดูว่า กล่องโมซ่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ไปลองซื้อหากันมาดูนะครับ ร้านขายยาทั่วไป นะครับมีหมดนะครับ ร้านขายยาทั่วไปมีหมดนะครับ แล้วเพื่อนๆไปซื้อมาเพื่อนๆก็ลองอ่านดูว่าคุณประโยชน์ มันจริงอย่างที่ผมบอกไหม แล้วก็ คนใช้จริงไหมไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปเปิดใน YouTube ก็ได้น่าจะมีนะ พวกโมซ่าโมวันอะไรประมาณเนี้ยลองไปเปิดดูว่า หรือในเฟซในอะไรก็ได้ลองไปเปิดดูว่ามีคนใช้จริงไหมแล้วเขาการันตีว่าใช้ดีจริงไหมแต่ผมคนหนึ่งครับการันตีว่า จาก 100% นะผมให้ 90% ที่ค่อนข้างจะเห็นผลมากเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปหน้าปกไว้ให้ดูว่า มันเป็นกล่องเท่านี้แล้วก็ประมาณเท่านี้ นะครับ อันไหนที่แนะนำได้ก็จะมาแนะนำนะครับ อันไหนที่มันไม่ดี ก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่า มันก็ นะเวลาเราปลูกอ้อยเราต้องใช้เวลาเนาะ ใช้เวลาใช้ การดูแลการอะไรเงี้ยมันถ้าเกิดเราไปใช้ยาผิดตัวมันก็จะเสียเวลา เพราะว่าอ้อยเราปลูกกันตั้ง 7-8 เดือนขึ้นนะครับมันก็จะเสียเวลาการรอคอย แล้วก็จะมาตอบ คอมเมนต์อีกท่านหนึ่งก็คือ ถ้าเกิด จะปลูกแบบหลุมเนี่ย หลุมหนึ่งเราควรใส่กี่ท่อนดี แต่สำหรับผมนะผมจะใส่แค่2 หรือ 3 ก็ได้ นะครับอยู่ที่การเราดูแลด้วย แต่ถ้าเกิด3มันแน่นไปนะครับเราก็เลือกตัดต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ออก นะครับ แต่ถ้าเกิด3มันแน่นไปก็เลือกตัดต้นที่ไม่สมบูรณ์ออกแต่ถ้าเกิดเราจะเอาตอจริงเราเอาแค่2ท่อนพอ นะครับ ถ้าเกิดเราจะปลูก2รอบเราเอาแค่2ท่อนพอเพราะว่า อ้อยเนี่ย ตอ2เนี่ยจะดก นะครับ แล้วก็โมซ่านะเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องมาที่ว่ามาฉีดอ้อยมีป้องนี่ก็ได้นะ ฉีดอ้อยอายุประมาณนี้ก็ได้นะ ฉีดไปเลย แล้วประมาณ 4-5 วันเพื่อนๆมาดูใหม่ ผมให้เพื่อนๆ ไปลองทดสอบดูเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆปลูกอ้อยหลุม เพื่อนๆฉีดไปเลย5หลุมอีก5หลุมไม่ต้องฉีดโมซ่า นะครับแล้วเพื่อนๆไปเปรียบเทียบดูว่ามันจริงและมันดีอย่างที่ผมพูดไหม นะครับถ้าของดีของโอเคผมจะมาเล่าสู่ต่อกันฟังนะครับเพื่อให้ไปทดลองใช้ นะครับ ลองได้ฮะไม่เสียหายแต่ถ้าเกิดใครที่ ถูกใจประสบความสำเร็จช่วยเม้นมาในคลิปนี้ทีนะครับ ว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปมันโอเค นะครับโอเคครับ ก็มีเท่านี้ฮะที่ว่าเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปโปรไฟล์ไว้ว่า ชื่อของโมซ่าเป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ